สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันแบบเจาะลึกเรื่องการเกิดภาพจากเลนส์บางนะคะ อ้างอิงจากเอกสาร lensbang.pdf ที่เราได้ดูกันมาค่ะ เลนส์บางนี่จริง ๆ มันเป็นพื้นฐานของอุปกรณ์เกี่ยวกับแสงเยอะมากเลยนะคะ
ใช่ครับผม
มันทำงานโดยใช้การหักเหของแสง มีผิวโค้งสองด้านที่อยู่ชิดกันมากๆ หลักๆ ก็จะมีเลนส์นูนที่ตรงกลางมันจะหนาๆหน่อย กับเลนส์เว้าที่ขอบจะหนากว่าตรงกลาง
ครับผม
เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจว่าเลนส์แต่ละแบบเนี่ยมันจัดการกับแสงยังไง แล้วก็สร้างภาพออกมาต่างกันยังไง มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ
ได้เลยครับ ถ้าเราดูในเอกสารประกอบนะครับ จะเห็นว่ามีส่วนประกอบสำคัญสำคัญที่ต้องรู้จักกันก่อน ก็คือจุด O หรือว่าจุดศูนย์กลางเลนส์
ค่ะ จุด O
แล้วก็มีแกนมุกสำคัญ อันนี้เป็นเส้นที่ลากผ่านจุด O แล้วก็ตั้งฉากกับตัวเลนส์ไปเลย
อ่าฮะ
แล้วก็มีจุด F หรือจุดโฟกัสครับ ระยะจาก O ไป F เนี่ยเราเรียกว่าระยะโฟกัสหรือ F เล็ก
ค่ะ F เล็ก
จุดสำคัญมาก ๆ คือเลนส์นูนเนี่ยมันจะรวมแสงขนานให้ไปตัดกันจริง ๆ ที่จุดโฟกัส F ซึ่งอยู่ด้านหลังเลนส์
อ๋อ รวมแสงไปด้านหลัง
ใช่ครับ ส่วนเลนส์เว้าเนี่ยมันจะตรงกันข้าม คือมันจะกระจายแสงขนานออกไปทำให้ดูเหมือนกับว่าแสงมันออกมาจากจุดโฟกัส F ที่อยู่ด้านหน้าเลนส์แทน เป็นโฟกัสเสมือนครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าไอ้ตำแหน่งโฟกัสที่ต่างกันนี่เองที่เป็นหัวใจสำคัญเลยที่ทำให้คุณสมบัติมันต่างกันไปเลย
ใช่เลยครับ
คือเลนส์นูนทำหน้าที่แบบรวมแสงขนานให้ไปตัดกันจริง ๆ ที่ F ด้านหลัง
ครับผม
ส่วนเลนส์เว้าก็กระจายแสงขนานออกไปเหมือนกับว่ารังสีมันมาจาก F ด้านหน้าแทน
ถูกต้องครับ หลักการตรงนี้แหละครับ ที่ทำให้เราสามารถเขียนทางเดินของแสง เพื่อจะหาตำแหน่งภาพได้
อ๋อค่ะ
โดยเราจะใช้รังสีหลักๆ สัก2เส้นก็พอนะครับ เส้นแรกคือรังสีที่เดินทางขนานมากับแกนมุกสำคัญเลย
ค่ะ ขนานแกน
พอผ่านเลนส์นูนปุ๊บ มันจะหักเหไปตัดที่จุด F ด้านหลัง
ไปตัดที่ F
แต่ถ้าเป็นเลนส์เว้า พอรังสีขนานมาเจอปุ๊บ มันจะหักเหแบบกระจายออก แต่แนวของรังสีที่หักเหเนี่ย ถ้าลากย้อนกลับไป มันจะเหมือนพุ่งออกมาจากจุด F ด้านหน้า
อ๋อ เหมือนออกมาจาก F หน้า
ครับ ส่วนเส้นที่ 2 นี่ง่ายเลย คือรังสีที่ลากผ่านจุดศูนย์กลางเลนส์พอดี จุด O
ค่ะ ผ่าน O
อันเนี้ยคือไม่ว่าจะเลนส์นูนหรือเลนส์เว้า มันจะทะลุผ่านไปตรงๆเลย ไม่มีการหักเหเกิดขึ้น
อ๋อ ไม่หักเหเลย
ใช่ครับ
พอใช้สองเส้นนี้มาช่วยหาภาพ โดยเฉพาะกับเลนส์เว้า มันเลยดูค่อนข้างตรงไปตรงมานะคะ
ใช่ครับ เลนส์เว้าจะง่ายหน่อย
เหมือนกับว่าไม่ว่าเราจะวางวัตถุไว้ใกล้หรือไกลแค่ไหนก็ตาม ภาพที่ได้จากเลนส์เว้าเนี่ย ก็จะเป็นภาพเสมือนแล้วก็หัวตั้งเสมอเลย
ครับผม
แล้วก็มีขนาดเล็กกว่าวัตถุด้วย แถมยังเกิดอยู่หน้าเลนส์ คือฝั่งเดียวกับวัตถุตลอดเวลาเลย
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ เลนส์เว้าเนี่ยให้ผลหลบที่คาดเดาได้ง่ายมาก แต่พอมาเป็นเลนส์นูนนี่สิครับ
อันนี้น่าจะซับซ้อนกว่า
ใช่ครับ มันจะซับซ้อนกว่าเยอะเลย ลักษณะภาพที่ได้เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปตามระยะที่วางวัตถุ หรือ S เทียบกับระยะโฟกัส F ของเลนส์นูนเอง
อ๋อ ขึ้นอยู่กับว่าวางวัตถุไว้ตรงไหน เทียบกับ F
ใช่ครับ ลองไล่ดูกันทีละกรณีนะครับ ถ้าเราวางวัตถุไว้ไกลมาก ๆ เลยคือ ระยะ S มากกว่า 2 เท่าของระยะโฟกัส S มากกว่า 2F
ค่ะ ไกลกว่า 2F
ภาพที่ได้จะเป็นภาพจริง หัวกลับ แล้วก็มีขนาดเล็กกว่าวัตถุครับ
อันนี้นึกถึงหลักการของกล้องถ่ายรูปเลยใช่ไหมคะ ที่แบบจับภาพวิดีโอไกลๆมาเป็นภาพเล็กๆ บนเซ็นเซอร์
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย หลักการคล้ายๆกันครับ ทีนี้ขยับวัตถุเข้ามาอีกนิด มาอยู่ที่ระยะ S เท่ากับ 2F พอดีเป๊ะ
ค่ะ ที่ 2F พอดี
ตรงนี้จะได้ภาพที่น่าสนใจคือ เป็นภาพจริง หัวกลับ แต่ว่าขนาดเท่ากับวัตถุพอดีเลยครับ
อ๋อ ขนาดเท่ากันเป๊ะๆเลย
ครับผม แล้วถ้าขยับเข้ามาอีก ใกล้เข้ามาอีก อยู่ระหว่าง f กับ 2f คือ f น้อยกว่า s น้อยกว่า 2f
ค่ะ ระหว่าง F กับ 2F
คราวนี้ภาพที่ได้ยังเป็นภาพจริงหัวกลับอยู่เหมือนเดิม แต่ขนาดจะใหญ่กว่าวัตถุล่ะครับ
เริ่มขยายภาพแล้วแต่ก็ยังเป็นภาพจริงหัวกลับอยู่
ใช่ครับ ยังเป็นภาพจริงอยู่ แต่ถ้าเราเลื่อนวัตถุมาวางไว้ที่จุดโฟกัสพอดีเลย คือ S เท่ากับ F
ค่ะ ตรงจุด F พอดี
อันนี้รังสีที่หักเหผ่านเลนส์ออกมา มันจะกลายเป็นรังสีขนานกันครับ มันไม่ตัดกัน
อ้าว ไม่ตัดกัน
ใช่ครับ ไม่ตัดกันที่ตำแหน่งไหนเลย หรือพูดอีกอย่างก็คือ มันไปเกิดภาพที่ระยะอนันต์ เราเลยมองไม่เห็นเป็นภาพชัดๆครับ
อ๋อ เกิดภาพที่ระยะอนันต์ฮะ
ครับ แล้วกรณีสุดท้ายล่ะครับ ถ้าเอาวัตถุมาวางไว้ใกล้มากๆ ใกล้กว่าจุดโฟกัสอีก คือ S น้อยกว่า F
ค่ะ ใกล้สุดๆเลย
กรณีนี้นะครับ เลนส์นูนจะให้ภาพที่ต่างออกไปเลย คือเป็นภาพเสมือน หัวตั้งแล้วก็ขนาดใหญ่กว่าวัตถุครับ
อ๋อ ภาพเสมือน หัวตั้ง ใหญ่กว่าวัตถุ
ใช่ครับ นี่เป็นกรณีเดียวเลยที่เลนส์นูนให้ภาพเสมือน
นี่คือหลักการของแว่นขยายที่เราใช้กันเลยนี่คะ ที่เราต้องเอาเลนส์นูนมาจ่อใกล้ๆวัตถุมากๆ ถึงจะเห็นภาพมันขยายใหญ่ขึ้นมา
ถูกต้องเลยครับ นั่นแหละครับคือหลักการเดียวกัน แสดงว่าเลนส์นูนนี่มันใช้งานได้หลายหลากหลายรูปแบบจริง ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ สร้างภาพได้หลายแบบมากขึ้นกับระยะวัตถุเลย
จริง ๆ แล้วเนี่ย เรามีสมการไว้คำนวณหาตำแหน่งภาพ S prime กับขนาดภาพได้แบบเป๊ะ ๆ ด้วยนะครับ
อ๋อ มีสมการด้วย
ครับ คือสมการ 1 ส่วน f เท่ากับ 1 ส่วน s plus 1 ส่วน s prime แล้วก็มีสูตรกำลังขยาย M เท่ากับ S prime ส่วน S ด้วย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเครื่องหมายบวกลบในสมการพวกนี้ก็จะมีความหมายของมันอยู่ อย่างเช่น ถ้า F เป็นบวกก็คือเลนส์นูนที่มันรวมแสง
ค่ะ
ถ้า S prime เป็นบวกก็คือเป็นภาพจริงที่เกิดด้านหลังเลนส์ แต่ถ้าเป็นลบก็คือตรงกันข้าม เป็นภาพเสมือนเกิดด้านหน้าเลนส์อะไรแบบนี้ครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ก็คือใช้คำนวณได้เลย สรุปได้ว่าความสามารถของเลนส์นูนที่มันสร้างภาพได้หลากหลาย ทั้งจริงเท่าเสมือน ขนาดเล็กใหญ่ต่างกันไปตามระยะวัตถุเนี่ย มันก็เลยเป็นหัวใจสำคัญของอุปกรณ์ที่ซับซ้อนขึ้น อย่างเช่นกล้องถ่ายรูปหรือว่ากล้องจุลทรรศน์
ถูกต้องครับ ในขณะที่เลนส์เว้าถึงแม้จะให้แค่ภาพเสมือนหัวตั้ง ขนาดเล็กกว่าวัตถุเสมอๆก็ตาม
ค่ะ
แบบเดียวตลอด แต่ไอความสม่ำเสมอหรือความ predictable ของมันเนี่ย ก็มีประโยชน์มากๆ ในการใช้งานเฉพาะทางเหมือนกันนะครับ ซึ่งเอาไปใช้ทำแว่นตาแก้ปัญหาสายตาสั้น
อ๋อ ใช่ใช่ค่ะ
หรือบางทีก็เอาไปใช้ร่วมกับเลนส์อื่นๆ เพื่อปรับปรุงคุณภาพของระบบเลนส์โดยรวม มันคือความแตกต่างที่ชัดเจนเลยครับ ทั้งในเชิงการออกแบบแล้วก็การนำไปใช้งานจริง
การที่เราเข้าใจหลักการพื้นฐานเรื่องการรวมแสง การกระจายแสง แล้วก็ชนิดของภาพแบบนี้นะคะ มันช่วยให้เรามองเห็นภาพรวมการทำงานของอุปกรณ์ต่างๆ ที่อยู่ใกล้ตัวเราที่ใช้เลนส์เป็นส่วนประกอบเนี่ยได้ชัดเจนขึ้นเยอะเลยค่ะ
ใช่ครับ ทีนี้ผมอยากชวนคิดต่อไปอีกนิดหนึ่งนะครับ ลองจินตนาการดูว่าถ้าเรานำเลนส์2ชนิดนี้ คือเลนส์นูนกับเลนส์เว้า ที่มีคุณสมบัติต่างกันแบบสุดขั้วเนี่ย มาประกอบเข้าด้วยกัน
ค่ะ เอามาต่อกัน
ใช่ครับ ให้มันเป็นระบบเลนส์ที่ซับซ้อนขึ้นไปอีก เราจะสามารถควบคุมแสงหรือสร้างภาพที่มีคุณภาพ หรือมีคุณสมบัติพิเศษพิเศษยิ่งขึ้นไปอีกได้ยังไงบ้าง
อือหือน่าคิดเลยค่ะ
นั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของการพัฒนาระบบทางทัศนศาสตร์ขั้นสูงอีกมากมายที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันเลยครับ